你的话。 ต้องทำปะเตียงเด้อวคนอุ้ยเราหูเตไรเน่นได้ไมนบไฟบ้นะดีได้ไปแทน่น่ได้จีบอู่แล้วคนอยากตามนี่คนผีามไปเบิ่งข้างหน้าตอบอ้วเจบปลามือนียได้เห็ดพวงมาลัยบ้าบ่ามันนี่ด้พวงมาลัยนะบไ้ว่าบ่ได้หุจักนี่เราเลยพากันเหบากันหุจักใครปกติสุพรรณสิบาเหตพวงมาลัยเต็มเลย แล้ว <ừ> ่ากันว่าเห็นว่าห่วงมาไรอยู่เล้วเขาเจาสิบานี้นะที่บ้านี่มาจะใช้ว่ะเขาเจาบัตีดอกเขาเจะมัตีดอกโเขัอยูล่าเบิรเนาะมเสียังมาเห็ดเนาะภาษาคือการปักเซตกันนะนีก็คือว่าเอา้าฝาดก็เปนกาสวปนะวกเรเป็นสิ่กันเพยกนะเอา้านก็เปน ถ้าดลงุมยาดีบุกตอไหนที่างานไปเนาที่ต่อมาหับแสใงานนี้จะขอขอขอคุณดวงาเลยให้บันให้ยืนสุดที่หลังสมือมันเครือก็ะเนรอสอก้างต่อไปบนองขอให้เงินเป็นทองขดผ้าไรจะนักปีกเ่าสากรักต่อขูีไม่เอาใคซีดีไรมันไม่ซีดีถึงหรับ บอลยู่ต้นไม้เลยบอลยูถึงคนลัฒน์ห้าหางโศกหาม้าเล่นไรกลองท่องไรมาที่เราบังเฮาเลยจากวันนั้นุกปีทุกปีว่าสักเนาะอ่าจากด้านการ์ดจากออดมงเวลาและทีนักแสดงของเฮัก่ำลังแต่งเนื้อแต่งกายที่เราขี่ขี่ตาอยู่อะบอกว่าอะไรฮักกรจารยเยื่อนี่เขาเปิดแต่สักก่อนอาจเปิดไปมั่นมั่นสักก่อนบังลาจังทราบเพิ่งแต่งหน้าแต่งตาจังคอยมากันเนาะ อขอเวลาเล่นนอยพี่น้องก็เริ่องต่างๆแตกต่าอาู่อ่าเปิดเพลงใหญ่อาหารขโบไนเพราะวากินเนี่ยจเจ๋งเอาเปิดโดดปลาเปิโดโลด เขาซื้อแทนไทยสอแม่รับโอ้แม่รวยรับคนไทยเดยโอ้สบายดีลังกัแงเจ้าสบายดี่ยทปดียผ้ขาไปเดได้ามูู้บื่อแทนไทยจะเป็นตกงเพลกกนกงว่ปวัตจะเป็นเพลงได้หรอก็เห็นอยู่เมื่อเช้านี่โอ้ thank <laughs> โอ้โ่ชอบที่กินน้าอย่างบบมินแบบหน้ามานคายโบ้ยมแต่าน้ามันเนี่ยว่าสดีโดยอ๋อขอข้าไม่ข้าหน้าไหมเอาเบียร์บอวะาอยางเท้าเอะละพันกี่กอนนลเอามาห้อันนึงเลัเซอสซี่อันไฮนิกเก้นเท่าไรเฮยให้นีกเก้นแล้วเฮยนิกเกนสามสิบพ ไอ้เนกเก้นนะกัะ <left> ป้องเงาเรา45บาทเง่อนกีบนะได้ให <és> ้กับป้องสีไปตบอีกอันหนึ่งเลยใป่ไทำเอาเลยถามชื่อๆให้ทามแต่สุดท้ายเอ้ยเงืนกีบตัวแรกกระป้องเงาเนอะใจมทามราคาไปก่อนอ่าจังสกาแม่45บาทเงืนบาทนะเงืนกีบเง่อนกีนเลเ ้าพ ul ันวะอ่าว่าวบ้าทกระิกสามพันกีบาบ้านิบสามพันเออคะเป็นเงินกีบก็ซือใส่เป็นชาพันกับปุกชาพันไหลเป็นกระป๋องาวพันกระปองเงี้ยางสิท่านเเงินกีบเบาทสีสิหาอันกยกินแล้ห่าจังน้อยแล้วเขาดาฮาเลยมนนี้มาถึอแล้าหอนจตั้งแต่ขึนนี่ั้มาเป็นเงินกีบแล้วมันแบบบต้งใส่ตาโตเฮ ก็มีแบบโอนใช่ไหมมีแบบโอนกระป๋องหนึ่งใช่ไหมกนัาเงินบาทนะเบาภายในน้อยหนึ่งคุจังหวั้คามเป็นเงินเก็บตคุ้นซูขปุดเลยเตรียมป๊บแล้วนะครับมา่านพมืนเืนมี่นีเตอนตนลสี้ะอนดี เรื่งอ,อ,งอ,องกาดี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 ดันีัีทีดีดีดาดีดีดาดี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 ดมาีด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 กดีดไปแดีอีดีน้ําดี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 พก่นดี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 นีด่ดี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 นีดาดี้ีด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 ียีดีาีดีมีดีนีดีาบโตหาดีดามีดีาีดีสงดีรีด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 ั้ีดีดี้ีปาลามีสีรีพพเีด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 ี่ีดี้าดอดีดาผู้ใจโกรธกล้า ชิตกสูอาเนกียไฟมารีกันเผาสิกีรกไพ่เพใพ่ผู้ยืนทั้งสารอัน,นิสงสิโยสงอัน,นิสงสิสงอยู่สูเจ้าสูสวรรค์สาธุผู้ที่มีใจใสเกตราทานมือนี้ขอให้มีผลพลาที่ได้สร้ายวย ที่จะบอกรจากถึงทั้งีตั้งดองสับัะรดงเอาปลาใส่นึ่งขนนั่งพิงพี่ดางน้ำซันเขาลาน้าเอ๋ ตอนเป็นทัพบอลลัมี่มิซิวานอนนำหัวสะดือนอนตอนที่สามด้ทั้ง2อข้างยืดทุบ 对。嗯嗯 นี u, ้ป้า de กันเด้อเอาได้หมดเด้อวมาแจกนล้วกันก็จะนได้ใช้เอาหายเด้อหายเด้อเป็นว่าเอาสอบเสียงพื้นสอนนะสั่นเนาะเอาฟังรอบต่อก่อนก่อนเนาะจะได้ใช้เอาหายสอบสอนเนาะ ลัเพื่อนว,ว่าฝนดีละปีสิเว้ากันไหมหลับปีเว้าข้างบ่อได้พอดใจน้อง มาบัดนี้สุขสบายทั้งพี่น้องขอเลื่อมแก่ผู้มาสงนี้แล้วละขอพระนมทั้ง่อยกใส่หัวเกออ hãy thử cảm ơn bây giờ hảo bắt đầu bé lập tên tàn gia tàn được, được mà, nào